สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีเรื่องราวประสบการณ์ระทึกขวัญจากการเดินทางที่คุณบอลได้กรุณาเล่าให้ผมฟัง และผมก็จะนำมาถ่ายทอดต่อให้คุณผู้ฟังได้สัมผัสถึงความน่าสะพรึงกลัวนั้นครับ เป็นเรื่องที่เริ่มต้นจากความสนุกสนานของการไปท่องเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน จนกลายเป็นความทรงจำที่ยากจะลืมเลือน และอาจมีบางสิ่งบางอย่างติดตามพวกเขากลับมาด้วย เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกครับ คุณบอลเล่าให้ผมฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีมาแล้วครับ ตอนนั้นเขากับกลุ่มเพื่อนสนิทอีกประมาณ ห้าถึงหก คน ได้รวมตัวกันวางแผนที่จะไปล่องแก่งพักผ่อนกันที่จังหวัดนครนายก คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ กลุ่มเพื่อนที่อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยนัก พอมีโอกาสได้มารวมตัวทำกิจกรรมผจญภัยร่วมกัน ทุกคนต่างก็ตื่นเต้นดีใจที่จะได้ใช้เวลาสนุกสนานด้วยกัน เหมือนเป็นการชาร์จแบตไปในตัว ปลดปล่อยความเครียดจากชีวิตประจำวันที่วุ่นวายในเมืองหลวง ในกลุ่มนี้ก็มีทั้งเพื่อนเก่าที่รู้จักกันมานาน และมีเพื่อนใหม่ๆที่เพิ่งได้มารู้จักกันผ่านทริปนี้ด้วย แต่คุณบอลบอกว่ามีคู่รักคู่หนึ่งในกลุ่มที่เปรียบเสมือนไฮไลท์ครับ เป็นสีสันที่ทำให้บรรยากาศในกลุ่มดูสดใสมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที นั่นก็คือคู่ของคุณแอนกับคุณไม้ คุณบอลเล่าว่าคุณแอนกับคุณไม้เป็นคู่รักที่น่ารักมากครับ ใครเห็นก็ต้องอมยิ้มตาม พวกเขาทั้งสองคนรักกันหวานชื่น ดูแลเอาใจใส่กันดีมาก ไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งให้เพื่อนๆในกลุ่มเห็นเลย เวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันบรรยากาศรอบข้างมันจะดูสนุกสนานแล้วก็อบอุ่นขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก คุณผู้ฟังเคยเจอคู่รักแบบนี้ไหมครับ ที่พลังบวกของพวกเขาสามารถแผ่กระจายไปยังคนรอบข้าง ทำให้ทุกคนรู้สึกมีความสุขไปด้วย เมื่อถึงวันเดินทาง ทุกคนเตรียมตัวกันอย่างพร้อมเพรียงครับ อุปกรณ์สำหรับการล่องแก่งก็ครบครัน ใจทุกคนก็พร้อมเต็มที่สำหรับความสนุกที่รออยู่เบื้องหน้าพวกเขามุ่งหน้าสู่แม่น้ำสายหนึ่งในจังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีชื่อเสียงในเรื่องของกิจกรรมล่องแก่งอยู่แล้ว คุณบอลบรรยายให้ผมฟังว่าน้ำในแม่น้ำวันนั้นใสสะอาดและเย็นฉ่ำมาก ทิวทัศน์รอบข้างก็สวยงามจับใจ มีต้นไม้เขียวขจีขึ้นอยู่หนาแน่นโอบล้อมไปทั่วทั้งบริเวณ พอไปถึงทุกคนก็ไม่รอช้าครับ กระโดดขึ้นเรือยางกันด้วยความตื่นเต้นเสียงหัวเราะดังสนั่นสลับกับเสียงโห่ร้องอย่างสนุกสนาน เมื่อเรือโคลงเคลงและน้ำกระเซ็นเข้ามาในเรือ มันเป็นความสนุกสุดเหวี่ยงที่หาได้ยากในชีวิตประจำวัน คุณบอลย้ำว่าวันนั้นอากาศดีมากครับ แดดไม่ร้อนจัดจนเกินไป มีลมพัดมาเอื่อยๆให้รู้สึกเย็นสบาย ทุกอย่างมันดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบไปหมด ราวกับว่าเป็นวันพักผ่อนที่ถูกจัดเตรียมมาอย่างดี ไม่น่าจะมีอะไรมาขัดขวางความสุขของพวกเขาได้ แต่ใครจะไปคาดคิดล่ะครับว่า ความสนุกสุดเหวี่ยงที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่นั้น มันกำลังจะแปรเปลี่ยนเป็นฝันร้าย ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลย ระหว่างที่เรือยางกำลังล่องไปตามกระแสน้ำเรื่อยๆ ทุกอย่างก็ยังคงเป็นไปได้ด้วยดีครับ เพื่อนๆในกลุ่มยังคงหยอกล้อเล่นหัวกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งเรือล่องมาถึงช่วงหนึ่งของแม่น้ำที่กระแสน้ำไหลแรงและเชี่ยวกรากมากขึ้น คุณบอลเล่าว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยครับ จู่ๆคุณแอนซึ่งนั่งอยู่บริเวณหัวเรือก็เกิดเสียสมดุลอย่างกระทันหัน ประกอบกับเรือยางที่โดนกระแสน้ำซัดทำให้โยกเยกอย่างรุนแรง ร่างของคุณแอนก็เลยพลัดตกลงไปในแม่น้ำต่อหน้าต่อตาทุกคนในเรือ เพื่อนๆที่เหลืออยู่บนเรือต่างก็ตกใจสุดขีดครับ พยายามส่งเสียงร้องให้คนช่วย แต่ด้วยกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวมากในบริเวณนั้นทำให้ร่างของคุณแอนถูกพัดพาให้ห่างออกไปจากเรืออย่างรวดเร็ว คุณไม้แฟนหนุ่มของคุณแอน พอเห็นคนรักของตัวเองกำลังจมหายไปต่อหน้าต่อตา คุณบอลเล่าว่าเขาไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียวครับ ตัดสินใจกระโดดลงจากเรือยาง ตามลงไปในแม่น้ำเพื่อจะช่วยคุณแอนในทันที คุณบอลบอกว่าวินาทีนั้น หัวใจของทุกคนในกลุ่มหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยครับ เพื่อนๆที่เหลืออยู่บนเรือต่างก็พากันตะโกนโหวกเวก ส่งเสียงเรียกให้คนมาช่วย และพยายามมองหาทั้งสองคน แต่ทั้งคุณแอนและคุณไมค์ก็หายลับไปกับกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากนั้นอย่างรวดเร็ว ไม่เห็นแม้แต่เงาของทั้งคู่เลย สถานการณ์ในตอนนั้นมันตึงเครียดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ ทุกคนบนเรือหน้าซีดด้วยความตกใจและก็ทำอะไรไม่ถูก โชคดีที่ยังมีเรือยางของกลุ่มอื่นๆที่ล่องตามกันมาอยู่ไม่ไกล พวกเขาก็รีบช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยในทันที ไม่นานนัก เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว และเริ่มปฏิบัติการออกค้นหาร่างของทั้งสองคนตลอดแนวแม่น้ำ คุณบอลกับเพื่อนๆที่เหลือ ก็ถูกพามานั่งรออยู่ที่จุดพักบริเวณปลายน้ำ ทุกคนใจเต้นระรัวด้วยความห่วงและกังวล ต่างก็ได้แต่ภาวนาอยู่ในใจ ขอให้คุณแอนกับคุณไม้ปลอดภัย เจ้าหน้าที่กู้ภัยกระจายกำลังกันออกค้นหาอย่างเต็มที่ตลอดทั้งวัน แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆของทั้งสองคนเลยแม้แต่น้อย ทุกคนในกลุ่มเริ่มสับสน หวาดกลัว และก็สิ้นหวัง ไม่รู้ว่าชะตากรรมของเพื่อนรักทั้งสองคนเป็นอย่างไร ทำไมถึงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแบบนี้ คุณบอลเล่าว่าตอนนั้นทุกคนเงียบกันหมดครับ ได้แต่มองหน้ากันไปมา ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกมาปลอบใจกันและกันได้เลย คืนนั้นทุกคนในกลุ่มก็กลับมาที่พักด้วยสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ บรรยากาศที่เคยคึกครื้นสนุกสนานเมื่อตอนขามา มันหายไปโดยสิ้นเชิง เหลือทิ้งไว้แต่ความเงียบและความตึงเครียด ทุกคนพยายามจะทำตัวให้เป็นปกติ พยายามจะพูดคุยกันเรื่องอื่นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ แต่บรรยากาศในที่พักมันก็ยังคงหนักอึ้ง เหมือนมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังกดทับความรู้สึกของทุกคนอยู่ข้างใน ทุกคนพยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องของคุณแอนกับคุณไม้โดยตรง เพราะกลัวว่าถ้าพูดถึงแล้ว จะยิ่งจมดิ่งลงไปในความคิดด้านลบและความเศร้าโศก แต่ลึกๆแล้วคุณบอลบอกว่าทุกคนในกลุ่มต่างก็รู้ดีว่าเรื่องนี้มันมีแนวโน้มที่จะจบลงอย่างไร พอเข้าสู่คืนที่สองของการรอคอยอย่างมีความหวังลมๆแล้งๆ เรื่องราวที่น่าขนลุกมันก็เริ่มเกิดขึ้นครับคุณผู้ฟัง คุณบอลเล่าว่าในช่วงดึกสงัดของคืนนั้น เขาได้ยินเสียงแปลกๆลอยแว่วมาจากที่ไกลๆ ฟังดูคล้ายกับเสียงคนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ เสียงนั้นมันแผ่วเบามากครับ แต่ในความเงียบของค่ำคืนนั้น มันก็ชัดเจนพอที่จะทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่น เพื่อนบางคนในกลุ่มก็บอกว่าได้ยินเสียงคล้ายๆกัน บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงเหมือนเสียงน้ำกระเซ็น หรือเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่บริเวณรอบๆที่พักของพวกเขา คุณบอลพยายามคิดในแง่ดีว่ามันอาจจะเป็นเพราะทุกคนกำลังจินตนาการไปเองจากความเครียด ความกลัว และความกังวลที่สะสมมาตลอดทั้งวัน แต่เสียงเหล่านั้นมันก็ยังคงดังขึ้นเรื่อยๆเป็นระยะระยะ และบางครั้ง เสียงนั้นมันก็เหมือนกำลังเรียกชื่อของเพื่อนบางคนในกลุ่มของพวกเขาด้วยครับ ทุกคนในกลุ่มเริ่มรู้สึกหวาดระแวงกันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คืนนั้นไม่มีใครกล้าปิดไฟนอนเลยครับ ต้องเปิดไฟทิ้งไว้จนสว่างทั้งคืน เพื่อนบางคนถึงกับเดินออกไปสำรวจรอบๆที่พักด้วยความกลัว แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติเลยสักอย่าง คุณบอลเล่าเสริมอีกว่า ในคืนนั้นมันมีกลิ่นแปลกๆลอยเข้ามาในห้องพักด้วยครับ มันเป็นกลิ่นที่เขาบรรยายว่าเหมือนกลิ่นน้ำที่เน่าเสียมานาน หรือกลิ่นอะไรบางอย่างที่ไม่ควรจะมาปรากฏตัวอยู่ในห้องพักที่สะอาดแบบนั้น เพื่อนคนหนึ่งก็พยายามเดินสำรวจหาต้นตอของกลิ่นนั้น แต่ก็ไม่พบว่ามันมาจากที่ไหน กลุ่มเพื่อนก็เริ่มพูดคุยปรึกษากันเบาๆ ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ต่างคนต่างก็เริ่มสงสัยว่า หรือว่าคุณแอนอาจจะยังวนเวียนอยู่แถวๆนี้ แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรที่มันชัดเจนออกมาตรงๆ คืนที่สาม บรรยากาศก็ยิ่งทวีความน่ากลัวขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวครับ คุณบอลเล่าว่าเสียงร้องขอความช่วยเหลือ และเสียงแปลกๆที่พวกเขาได้ยินในคืนก่อนๆ มันดังชัดเจนมากขึ้นไปอีก เหมือนกับว่าเสียงนั้นมันดังมาจากบริเวณแม่น้ำ จุดที่คุณแอนกับคุณไม้จมหายไป เพื่อนบางคนถึงกับบอกว่าได้ยินเสียงคนเรียกชื่อตัวเองอย่างชัดเจนเลยทีเดียว บางคนก็ได้ยินเสียงน้ำกระทบกับโขดหินดังอยู่ใกล้ๆ แต่ที่ทำให้คุณบอลขนหัวลุกที่สุดในคืนนั้นก็คือ เขาเล่าว่าเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา แต่ชัดเจนดังขึ้นที่ข้างหูของเขาเองเลยครับ เสียงนั้นบอกว่าฉันอยู่นี่ และที่น่าตกใจก็คือ เสียงนั้นมันเหมือนกับเสียงของคุณแอนมากๆเลย คุณบอลสะดุ้งตื่นขึ้นมาในทันที เขานั่งตัวแข็งทื่ออยู่บนเตียง มองไปรอบๆห้องด้วยความหวาดผวา แต่ก็ไม่เห็นใครหรืออะไรที่ผิดปกติเลย คืนนั้นทุกคนในกลุ่มแทบจะไม่ได้นอนกันเลยครับ ต่างคนต่างก็นอนลืมตาโพลง คอยจับจ้องไปรอบๆตัว บรรยากาศในห้องพักมันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังจ้องมองมาที่พวกเขาอยู่จากในเงามืด เช้าวันถัดมา ทุกคนก็มีใบหน้าที่อิดโรยแล้วก็เคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด คุณบอลเล่าว่าตอนนั้นทุกคนเริ่มพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมามากขึ้น ถึงสิ่งผิดปกติที่แต่ละคนได้ประสบพบเจอมาตลอดสามคืนที่ผ่านมา และเริ่มมีการตั้งข้อสังเกตกันอย่างจริงจังว่า หรือว่าคุณแอนกับคุณไม้อาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่อีกแล้ว และกลายเป็นวิญญาณวนเวียนอยู่แถวนั้น ความกลัวที่สะสมมาตลอดสามคืนทำให้ทุกคนเริ่มทนไม่ไหวอีกต่อไป คุณบอลจึงตัดสินใจเสนอให้ไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อีกครั้ง ให้ช่วยทำการค้นหาในแม่น้ำอย่างละเอียดอีกสักรอบ เพราะเรื่องนี้มันต้องมีคำตอบ ทุกคนในกลุ่มต่างก็เห็นด้วยเป็นเสียงเดียวกัน และได้แต่รอคอยให้เจ้าหน้าที่เริ่มการสำรวจแม่น้ำอีกครั้ง ระหว่างที่รอคอยนั้น คุณบอลบอกว่าทุกคนเงียบกริบ ไม่มีใครพูดอะไรออกมาเลย มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความหวังและความหวาดกลัว และความรู้สึกเหมือนมีสายตาที่มองไม่เห็นคู่หนึ่งกำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งในช่วงบ่ายของวันนั้น เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็กลับมาพร้อมกับข่าวร้าย ข่าวร้ายที่ทุกคนในกลุ่มไม่อยากจะได้ยิน แต่ก็เหมือนจะเตรียมใจยอมรับมันได้แล้วส่วนหนึ่ง เจ้าหน้าที่แจ้งว่าพวกเขาได้พบร่างของทั้งคุณแอนและคุณไม้แล้วในแม่น้ำ สภาพร่างกายของทั้งคู่บวมอืด ซึ่งบ่งบอกว่าทั้งสองคนเสียชีวิตมาแล้วเป็นเวลานานหลายวัน คุณบอลเล่าว่าวินาทีที่ได้ยินข่าวร้ายนั้น ทุกคนในกลุ่มต่างก็ช็อกจนพูดอะไรไม่ออก น้ำตาเริ่มไหลออกมาอย่างไม่ขาดสาย เจ้าหน้าที่ก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า จากการตรวจสอบเบื้องต้น สันนิษฐานว่าทั้งคู่น่าจะเสียชีวิตตั้งแต่วันแรกที่ประสบอุบัติเหตุตกลงไปในแม่น้ำนั่นเอง ทุกคนในกลุ่มเมื่อได้ทราบความจริงทั้งหมดก็ตกตะลึงงัน ไม่สามารถจะรับความจริงที่โหดร้ายนี้ได้ คุณบอลเล่าว่า ตอนนั้นมันเหมือนกับเวลาทุกอย่างหยุดนิ่งไปหมด ทุกคนนึกย้อนไปถึงเสียงเรียกที่ได้ยิน กลิ่นเน่าเหม็นที่โชยมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงกระซิบข้างหูที่คุณบอลได้ยินอย่างชัดเจน ทั้งหมดที่พวกเขาได้ประสบมาตลอดสามคืนนั้น มันคืออะไรกันแน่ บางคนในกลุ่มเชื่อว่าวิญญาณของคุณแอนกับคุณไมค์อาจจะยังคงวนเวียนอยู่บริเวณนั้น อาจจะยังติดอยู่ในห้วงเวลาสุดท้ายของชีวิต หรืออาจจะพยายามสื่อสารอะไรบางอย่างกับพวกเขา ทีมกู้ภัยได้นำร่างของทั้งสองคนส่งไปตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป และหลังจากนั้นไม่นาน ครอบครัวของคุณแอนและคุณไมค์ก็มารับศพของทั้งคู่กลับไปประกอบพิธีทางศาสนา ทุกคนในกลุ่มของคุณบอลต่างก็เดินทางกลับบ้านด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งในใจ พร้อมกับความทรงจำที่แสนจะเจ็บปวดและน่าสะพรึงกลัว ยากที่จะลืมเลือนไปได้ตลอดชีวิต คุณบอลเล่าทิ้งท้ายกับผมว่า หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านไป ทุกคนในกลุ่มก็พยายามจะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติให้ได้มากที่สุด แต่ว่าความทรงจำอันเลวร้ายเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแม่น้ำแห่งนั้น มันไม่เคยจางหายไปจากใจของพวกเขาได้เลย โดยเฉพาะตัวคุณบอลเอง เขามักจะฝันถึงคุณแอนกับคุณไม้อยู่บ่อยครั้ง ในฝันเขามักจะเห็นภาพของทั้งคู่กำลังลอยอยู่ในน้ำ แล้วก็จ้องมองมาที่เขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าและเศร้าสร้อย คุณผู้ฟังครับ ถ้าหากคุณเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในทริปนั้น ได้ยินเสียงร้องเรียกจากแม่น้ำ ได้กลิ่นแปลกๆที่ไม่ควรจะมี หรือแม้กระทั่งได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ข้างหู คุณจะรู้สึกอย่างไร และจะทำอย่างไรกันบ้างครับ แล้วคุณผู้ฟังเคยมีประสบการณ์เจอเรื่องราวแปลกๆ หรือเรื่องลี้ลับในระหว่างการเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนบ้างไหมครับ สามารถแบ่งปันประสบการณ์และความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับเรื่องราวสยองขวัญในวันนี้ ก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม และเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องผี ที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังขนหัวลุกกันในคืนถัดไป สำหรับคืนนี้ ก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดี สวัสดีครับ